สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีสถานการณ์เร่งด่วนแจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้นั้นเนี่ยวันสงกรานต์นะครับท่านตอนแรกก็นึกว่าหมดแล้วนั้นเนี่ยสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าโอ้ยรู้สึกว่าจะหยุดชดเชยนะครับท่านผู้ชมถึงวันพรุ่งนี้กันเลยทีเดียวแล้วอย่างไรต่อวันนี้ทำไมถึงใส่ชุดดำเฮ้ยตอนแรกนะครับท่านผู้ชมผมจะไม่ทำคลิปแล้วนะเนี่ยวันนี้ถามทำไมจ้าเนี่ยโอ้ยลุกขึ้นมานะครับท่านผู้ชมด้วยความที่อืออยู่จะต้องไปให้ได้สักทีแล้วถามจะไปไหนม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้อยากจะเป็นส่วนหนึ่งไว้เฮ้ยหลังจากเห็นได้นะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเฮ้ยทำไมคนมาน้อยเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากนั้นนะเนี่ยฝันของผมก็พังทลายนะครับท่านอุตส่าห์นะเนี่ยโอ้ยซักเสื้อผ้านะครับท่านผู้ชมซักมือด้วยนะเนี่ยเตรียมไปไหนเตรียมไปร่วมม็อบคปทนะเนี่ยกะว่าจะค้างคืนยาวๆเลยแล้วเกิดอะไรขึ้นโอ้ยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมม็อบสอนละสามแตกหักกันแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยด่วนครับท่านโดยตอนนี้มวลชนนะครับท่านผู้ชมคปทนั้นเนี่ยม็อบสอช็อกแล้วครับท่านหลังตอนนี้แกนนำนะครับท่านผู้ชมโผล่กับบานครับท่านขึ้นโพสต์นั้นเนี่ยเป็นจอดำโวลั่นขอยุติแล้วอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยนายพิชิตชัยมงคลครับท่านเอ้ยโพสต์นั้นเนี่ยขอยุติการนำอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นพื้นสีดำนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็ต้องจับตามองครับท่านแล้วก็ถามว่าเนี่ยนายพิชิตชัยมงคลคือใครจ้ะเนี่ยเอ้ยก็คือคนนี้นะครับท่านผู้ชมคนไหนว่าเนี่ยที่มันชอบอืมขึ้นเวทีบ่อยๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อ้างนะเนี่ยถามอ้างว่าอะไรเนี่ยคณะนักศึกษาปฏิรูปประเทศนะครับท่านผู้ชมไปเราก็นั่งมองครับท่านเฮ้ยถ้ามันเป็นมันเป็นนักศึกษาเนี่ยเราต้องกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งแน่เลยถามทำไมเหรอจ๊ะอายุมันดูเกินวัยนะครับท่านก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเหล่าบรรดาต่างๆนานานี้ก็แห่ถามนะครับท่านเอ้ยม็อบเนี่ยเนี่ยคปทมันมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าหลังจากเมื่อ สามสี่ วันก่อนนะเนี่ยโอ้ยก็เพิ่งสบปัญหานะครับท่านผู้ชมพบเจอปัญหาครับท่านแก้ไม่ตกกันเลยทีเดียวปมไหนจ้ะเนี่ยโอ้ยปมที่ว่าเงื่อนไขของเวลานะครับท่านผู้ชมซึ่งนั่นก็คืออายุครับท่านหลังจากที่แกนนำคนสำคัญนะครับท่านผู้ชมโพธิลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่ก็เพิ่งตายไปเมื่อไม่กี่วันก่อนและเกิดอะไรขึ้นต่อเฮ้ยก็เกิดบรรยากาศเศร้าโศกเสียใจนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้สำหรับบรรดาอะไรว่าลูกศิษย์นะครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมนกหวีดงงกันทั้งบานกันเลยทีเดียวนะครับท่านหลังจากทักษิณชินวัตรนั้นเนี่ยได้ประกาศนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเปรยไม่อาจแน่ใจประมาณว่าเนี่ยเฮ้ยยิ่งลักษณ์นั้นเนี่ยเจ้าตัวเขานั้นเนี่ยยิ่งลักษณ์เนี่ยอยากจะตั้งใจกลับเดือนสงกรานต์เอ้ยไม่เออไม่ใช่เดือนตุลานะครับท่านผู้ชมกูไปติดในตู่จตุพรซะแล้วอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วก็ปีหน้านั้นเนี่ยสงกรานต์อาจจะได้มาอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเชียงใหม่ด้วยกันกับทักษิณนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนายพิชิตชัยมงคลครับท่านประกาศนะเนี่ยขอยุติม็อบอะไรประมาณนี้ยุติอะไรเลิกลากลับบ้านใช่ไหมแยกย้ายกลับบ้านหรือเปล่าบอกไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะใช่วะไม่น่าใช่นะครับท่านเฮ้ยตัวมันเองเนี่ยขอประกาศก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ขอยุติไปก่อนก็มีชาวเน็ตครับท่านบ้างก็แห่ให้กำลังใจนะครับท่านผู้ชมบ้างก็แห่ทัวร์ลงนายพิชิตแกนนำคปทนะครับท่านหลังจากตอนนี้โพสต์นะครับท่านทำเหล่าบรรดา มวลชนที่มานี้สอเข่าสุดแทบมุดตุ่มกันเลยทีเดียวหรือเปล่านะเนี่ยโอ้ยมวลชนตกใจครับท่านหลังยุติการนำอะไรประมาณนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยโพสต์ข้อความทำชวนตกใจไม่ใช่ชวนหลีกภัยไปตกใจนะครับท่านผู้ชมชวนประชาชนตกใจหรือเปล่าโดยมีพื้นสีดำระบุเพียงสั้นๆว่ามึงอย่าเพิ่งตายเอ้ยไม่ใช่อีกแล้วอันนี้ผิดเลยเว้ยเฮ้ยโอ้ยทำไมสายตากูเป็นแบบนี้วะเนี่ยระบุเพียงสั้นๆว่าขอยุติการนำนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านอาทิใครจ้ะเนี่ยเอออย่าไปรู้ชื่อมันเลยนะครับแต่เป็นอดีตแกนนำอะไรวะเนี่ยพันธมิตรนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ระบุว่าให้กำลังใจครับตั้มอะไรประมาณนี้บนเส้นทางเพื่อการต่อสู้เฮ้ยสถาปนาอำนาจอธิปไตยของประชาชนเนี่ยมันช่างสลับซับซ้อนเส้นทางการต่อสู้ยังคงยืดยาวยืดเยื้อยาวนานการถอยออกมาจากการนำพี่เชื่อไม่ใช่ผมนะครับท่านผู้ชมผมน่าจะรุ่นน้องมันหลายปีครับท่านโอ้ยโดยอ้างว่าเนี่ยจากอะไรวะเนี่ยกลุ่มพันธมิตรเก่านะครับท่านเออพี่เชื่อว่าตั้มไม่ได้ทิ้งอุดมการณ์สงสัยนายพิชิตนี่มันน่าจะชื่อตั้มนะเนี่ยแต่ก็เป็นการดีเว้ยเฮ้ยที่วันนี้นะเนี่ยเอ๋ยแกนนำนี้นะครับท่านผู้ชมได้ออกมาในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่ยังยืนยันยึดมั่นในอุดมการณ์โอ้ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นกระดานใหญ่ขึ้นทั้งกระดานนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ว่าไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็คุยโวครับท่านส่วนตัวเชื่อนะเนี่ยจะต้องกลับมาเป็นแกนนำอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดสมมติวันนั้นพร้อมนะครับท่านด้วยจิตคารวะแล้วก็ลงชื่อพี่เองนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้พี่ใครนะครับท่านแต่ไม่ใช่พี่กูแน่นอนกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมในขณะที่เมื่อไม่กี่วันก่อนนั้นเนี่ยเพิ่งจะออกมานะครับท่านผู้ชมเชื่อมั่นอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวถามมึงจะเชื่ออะไรนักหนาเชื่อว่าม็อบมันเดินทางมาถูกแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้ถูกหรือยังจ๊ะเอ้ยใกล้จะถูกปิดแล้วนะครับท่านกูว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยเอ้ยอยากจะเข้าไปร่วมนะครับท่านผู้ชมแต่ก็เอ้ยนายพิชิตชัยมงคลไม่อยู่แล้วนะเนี่ยแล้วผมจะไปทำไมไปก็ไม่ได้เจอนายหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมจตุพรพรหมพันธ์หลังจากที่เพิ่งรำลึกกันจากไปของโพธิรักษ์นะครับท่านเฮ้ยม็อบคปทก็ได้แชร์คลิปของจตุพรมาเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วแบบนี้ผมจะมีหวังเห็นบ้างไหมเนี่ยถามเห็นอะไรเห็นบรรดาพวกเหล่านี้ไปขึ้นเวทีนะครับท่านผู้ชมนี่จตุพรนี่คงตัดไปได้ก่อนแต่หมอวรงค์ไปแล้วครับท่านนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติละจ้ารอบก่อนมานะครับท่านแล้วหลังจากม็อบมารอบสองละจ้าหายหัวไปเลยนะครับท่านผู้ชมขึ้นไปวกเวกวกเวกเว้ยเฮ้ยมีการทวงนั่นเนี่ยแต่ไม่รู้จักแกนนำคนไหนแล้วนะครั้งก่อนทวงเงินนะครับท่านผู้ชมเงินอะไรวะเนี่ยตอนแรกเราก็เอ้ยทำไมเฮ้ยทำไมไม่ยอมจ่ายเงินอะไรกันมีปัญหากันหรือเปล่าอ๋อสุดท้ายไม่ใช่เว้ยเฮ้ยตอนนั้นมาทวงเงินดิจิตอลนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นเตรียมจะล่ารายชื่อ สองหมื่น รายชื่อตอนนี้ได้ครบหรือยังนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านแต่ตอนนี้ครับท่านโอ้ยบ้างก็ทยอยแก่ตายไร้สาระไปนะครับท่านผู้ชมบ้างละจ้าบ้างก็อืมโอ้ยอะไรกันวะเนี่ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นพิชิตแกนนำคปทโพสต์พื้นดำประกาศขอยุติการนำนะครับท่านแล้วก็มีภาพอะไรจ้ะเนี่ยโอ้ยภาพแบกข้าวสารนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอันนี้เป็นข้าวสารหรือเปล่าหลังจากที่ม็อบเคยออกมาตัดพ้อนะครับท่านผู้ชมอยากจะได้เหลือเกินกันเลยทีเดียวถามมึงอยากได้อะไรนักหนาโอ้ยอยากให้ภูมิธรรมนะครับเวชยชัยถ้าเกิดจำไม่ผิดนี้รัฐมนตรีครับท่านรัฐมนตรีอะไรวะเนี่ยพาณิชย์นะครับท่านผู้ชมขอได้ไหมมึงจะขออะไร อ๋ออยากจะขอข้าวนะครับท่านอะไรประมาณนี้ในสมัยที่ยุคจำนำข้าวออกมาอะไรว่าหุงกินนะครับท่านผู้ชมถึงขั้นแบกข้าวสารกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือ this is ลูกหยีครับท่านอันนี้คือลูกหยีฉาบลูกหยีกวนนะครับท่านผู้ชมไม่ค่อยได้เอามาโชว์เท่าไหร่ครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงอัลมอนด์แล้วก็ปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View Nut View ช็อปสั่งซื้อกันเข้ามาได้เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาครับท่านห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบนะครับท่านผู้ชมไม่ทุบได้ไหมบอกยังไม่ได้นะครับท่านมันทุบไปแล้วอะไรประมาณนี้เอ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสั่งซื้อกันเข้ามาได้เออปลาหมึกแก้วอะไรมีทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมยกเว้นอย่างเดียวที่ยังไม่มีขายหมึกบดหมึกทุบนะครับท่านผู้ชม Nut View ครับท่านคือเสื้อนั้นเนี่ยสี่ร้อยบาทพร้อมส่งถามจะไปส่งถึงม็อบคปทเลยไหมจ๊ะเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าแล้วยังไงต่อจ้ะเนี่ยลุกขึ้นยืนนะครับท่านผู้ชมเตรียมจะเรียกแล้วนะเนี่ยเอ้ยตอนแรกนึกว่าจะเรียกแก๊ปดีไหมวะเฮ้ยแล้วก็ปรึกษากับพ่อนะเนี่ยเอ้ยพ่อเฮ้ยหรือว่าเราจะทำแคมเปญดีวะเนี่ยเดี๋ยวพ่อตามหลังมานะถามมึงจะทำอะไรอีกนั่นเนี่ยพ่อตกใจนะครับท่านผู้ชมผมนี่ก็เหลือเกินนะเนี่ยผมจะให้พ่อผมนะครับท่านผู้ชมเออถือไอ้กิมบอลนะครับท่านไอ้ที่กันสั่นนะเนี่ยแล้วเอาโทรศัพท์ใส่นะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อกะว่าจะทำ challenge นะเนี่ยวิ่งจากบ้านผมไปม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมโอ้ยพ่อด่าแทบตายกันเลยทีเดียวแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้โอ้ยก็เฮ้ยตัดแล้วนะครับท่านผู้ชมพ่อไม่ไปไม่เป็นไรเว้ยเฮ้ยวิ่งไปคนเดียวก็ได้สุดท้ายเป็นอย่างไรแกนนำดันมายุติก่อนนะครับท่านผู้ชมทีนี้ถ้าเกิดผมไปนี่ไม่ได้เจอตัวเอเอนะครับท่านผู้ชมเจอแต่เวอร์ชั่นลูกสมุนอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่ออืมไม่ค่อยอยากไปนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่าหลังจากนี้นั้นม็อบกับพีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ชั่วนาตาปีครับท่านคนแห่หนีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมจริงหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ว่าคนน้อยลงทุกทีหรือไม่นะก็เป็นคำถามนะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อตอนนี้แกนนำสอบเผ็ดแล้วหรือไม่นะเนี่ยเฮ้ยทอดทิ้งประชาชนดิเออใช่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ยเข้าข่ายทอดทิ้งประชาชนหรือไม่นะเนี่ยเขาอุตส่าห์มานอนกลางดินกินกลางทรายนะเนี่ยเฮ้ยใครกันวะเนี่ยเคยถามพี่น้องทั้งหลายถามมีอะไรบอกมาเนี่ยพร้อมหรือไม่เนี่ยที่จะนอนกลางดินกินกลางทรายอะไรประมาณนี้แล้วก็อีกคนนึงนะครับท่านผู้ชมไอ้ใจเพชรใจเขียวแก้จนจนยากหรือจนเร็วอะไรสักอย่างหนึ่งนี้นะครับท่านที่มาพูดแบบเนิบเนิบอะไรประมาณนี้ลงมากันแล้วใช่ไหมพี่น้องพี่น้องพร้อมจะนอนกลางดินกินกลางแดดกินกลางทรายกับพวกเราแล้วใช่ไหมพี่น้องถ้าเราป่วยเราต้องไปโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมอะไรประมาณนี้กูก็งงนะครับท่านผู้ชมพวกของหักสักกระเบือนี้ตอนอืมมันเป็นโรคหรือเป็นอะไรเป็นนี้ไม่รู้ว่ามันจะไปหาหมอแบบไหนนะครับท่านกูก็งงอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้เดาหน่อยสิเอ้ยหรือว่าจะฟันธงฟันธงอย่าเลยนะครับท่านผู้ชมผมคงเอื้อมไม่ถึงตรงนั้นครับท่านถามทำไมจ้ะเนี่ยโอ้ยถ้าเกิดทายผิดแล้วมันจะดูโง่นะครับท่านผู้ชมทำแบบนี้บ่อยๆมันจะไม่ค่อยดีครับท่านแล้วยังไงต่อทีนี้ก็โอ้ยต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าม็อบจะมีใครมาเพิ่มเติมอีกหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจ ซ้ำยังเจอทัวร์ลงเละนะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อเดือนที่แล้วนะเนี่ยนายพิชิตชัยมงคลครับท่านโผล่หัวกระบาลนะเนี่ยโวลั่นม็อบคปทยังชุมนุมหน้าทำเนียบโวลั่นนี่แค่เพิ่งเริ่มต้นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เจอทัวร์ลงเละกันเลยทีเดียวครับท่านประกาศคุยโวไว้นะเนี่ยแค่เริ่มต้นนะครับท่านพร้อมเชื่อว่าเนี่ยพวกมันมาถูกทางแล้วแต่ก็ถูกจริงๆนะครับท่านผู้ชมแต่ไอ้ถูกที่ว่านี้ถูกม็อบทิ้งหรือเปล่าหรือว่าจะทิ้งม็อบไปหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านประกาศลาจอไอ้ไม่ใช่เฮ้ยเพิ่งโผล่ประกาศขอยุติการนำม็อบนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมไอเราจะหาคนไปเติมนะเนี่ยเฮ้ยไปไหมวะไม่ไปนะครับท่านผู้ชมถามทำไมไม่ไปตอนแรกผมก็เตรียมนะครับท่านอืมไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเข้าไปอย่างเดียวนะเนี่ยลูกหยีฉาบลูกหยีกวนยันลูกพุนเลยนะครับท่านผู้ชมลูกครกมาให้หมดกันเลยทีเดียวเตรียมไปไหนเตรียมจะไปขายนะครับท่านอะไรประมาณนี้แต่ว่างานสงกรานต์มันก็หมดไปแล้วหมดไปพร้อมกับอะไรหมดไปพร้อมกับหัวใจดวงน้อยๆนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าเกิดผมเป็นคนชุมนุมนะครับท่านกูคงงงเว้ยเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยไอ้นั่นก็เพิ่งรีบด่วนตายไปเฮ้ยไอ้นี่มาอีกแล้วเว้ยไอ้นี่ไปอีกแล้วนะเนี่ยมึงจะหนีกูไปหมดเลยหรืออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีทางที่ดีถ้าเกิดสมมติประชาชนทั้งหลายบอกน้องหนูจ๋าถามมีอะไรเจ้าคุณพี่แนะนำเหล่าบรรดาคนที่ไปม็อบหน่อยโอ้อันนี้เรื่องยุ่งเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะอันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลแต่ถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำกลับกลับไปซะไปถามทำไมโอ้ยอยู่ไปไร้สาระนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านอันนี้ก็ขยันหายใจซะด้วยนะเนี่ยก็ต้องติดตามนะครับท่านโอ้ยว่าจะเป็นอย่างไรจะมีนายสุเทพมาเข้าร่วมได้หรือเปล่านะเนี่ยอย่างที่หลายๆคนปรารถนานะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้นะเนี่ยแต่ละคนที่เป็นแกนนำนั้นราศีไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็มีโอ้ยประชาชนหลายภาคส่วนนะครับท่านบ้างก็เนี่ยแนะให้เชิญชวนครับท่านถามชวนไหนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมเชิญเชิญไปก่อนเว้ยเฮ้ยเหมือนกับล่อนไปก่อนนะครับท่านหน้าที่เชิญเป็นหน้าที่เราเว้ยเฮ้ยไอ้ม็อบมึงฟังทางนี้นะเนี่ยหน้าที่เชิญเป็นหน้าที่เราและหน้าที่จะมาไม่มาล่ะจ้าอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขานะเนี่ยเฮ้ยเผื่อจะได้เห็นชวนหลีกภัยล่อนไปหาสุเทพเทือกสุบรรณด้วยนะเนี่ยจตุพรไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมบอกว่าลงไม่ต้องส่งไปถามทำไมไม่มีที่ไปเดี๋ยวมันก็มาโผล่วนเวทีเองนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านในขณะที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเคลื่อนไหวนะครับท่านผู้ชมโอ้ยโพสต์คิดถึงประเทศไทยอะไรประมาณนี้ครับท่านหลังทักษิณเปยข่าวอะไรวะเนี่ยจะกลับบ้านนะครับท่านผู้ชมเจ้าตัวก็โร่ครับท่านถามโร่ไปไหนโร่ไปที่ม็อบนี้หรือเปล่าบอกยังไม่ใช่เว้ยเฮ้ยยังไม่ได้กลับไทยนะครับท่านผู้ชมไม่ทันวันสงกรานต์ตามตู่จตุพรแล้วนะเนี่ยโร่ไปกินอาหารไทยต่างๆนานาอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมันสะเทือนประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมหลังจากผ่านเวลามานะครับท่านผู้ชมสี่แปด สี่เก้าอะไรประมาณนี้ทักษิณยุบสภาเว้ยเฮ้ยเลือกตั้งใหม่โอ้ยทำไมได้เยอะแบบนี้เยอะนั้นเท่าไหร่สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดที่นะครับท่านผู้ชมที่อะไรที่สสนะครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้วุ่นวายเลยนะครับท่านผู้ชมมรสุมมาเลยครับท่านผมก็มีพรรคการเมืองบางพรรคนะครับท่านผู้ชมนะก็ตะไลเหลือเกินกันเลยทีเดียวยังไงจ๊ะเนี่ย ประชุมประชุมเฮ้ย เฮ้ยยังไงไอ้เทือกทำไมเฮ้ยมีอะไรเฮ้ยเนี่ยกูดูแล้วนะเนี่ยเฮ้ยจะชนะพวกมันเนี่ยชนะยากเหลือเกินแล้วทำยังไงดีวะไม่รู้ใครเหมือนกันนะทีนี้ชุลมุนแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มันมีอยู่คนหนึ่งนะเนี่ยโพ่งขึ้นมาหรือไม่นะเนี่ยว่าอะไรเฮ้ยเราไม่ต้องลงเลือกตั้งสิเพราะถ้าเกิดเราลงเนี่ยเราก็แพ้อยู่แล้วหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นโอ้ยก็ไม่ได้มีการลงเลือกตั้งนะครับท่านจากประชาธิปัตย์อะไรประมาณนี้หลังจากนั้นเป็นอย่างไรในตอนที่อืมข้ามมาที่นี้เลยนะครับท่านผู้ชมนายเนวินครับท่านสายหัวนะครับท่านผู้ชมไปประกบกับอะไรวะเนี่ยสุเทพเทือกสุบรรณแล้วก็นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอะไรประมาณนี้ชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมเพื่ออะไรเจ้าเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลนะครับท่านไม่รู้ว่าห้าสอง ห้าสามเออน่าจะห้าสอง ห้าสามสุดท้ายเป็นอย่างไรต่อจ้าสุเทพมั่นใจหนักนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยนั่นเนี่ยถ้าเกิดสมมติแพ้รอบนี้แพ้อะไรว่าเพื่อไทยยิ่งลักษณ์รอบนี้จะไปขุดรูอยู่หรือไม่นะเนี่ยอันนี้ตามกระแสข่าวที่ผมได้ยินมานะซึ่งผมเชื่อไม่ค่อยได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้แนะนำให้ฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งนะครับท่านแล้วอย่างไรขึ้นต่อโอ้ยสุดท้ายนะครับท่านขึ้นมาสี่สิบสี่วันสี่สิบแปดวันเว้ยเฮ้ยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีมันก็มีข่าวมาเข้าหูแล้วนะครับท่านอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่รู้กำนันคนไหนนะเนี่ยได้ออกมาตัดพ้อนะครับท่านเฮ้ยเราไม่ได้แพ้เพื่ออะไรว่าเพื่อไทยเราไม่ได้แพ้ยิ่งลักษณ์แต่เราแพ้คนเสื้อแดงอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านขณะเดียวกันนั้นเนี่ยยิ่งลักษณ์โผล่อวยพรสงกรานต์เมื่อวานเมื่อวานซืนนี้ทำประชาธิปัตย์ดิ้นกันพลาดนะครับท่านโผล่โวยลั่นนั้นเนี่ยซัดยิ่งลักษณ์เว้ยเฮ้ยกลับไทยแนะให้ทำแบบเดียวกับทักษิณจะได้ไม่สองมาตรฐานอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรต่อจ้าพรรคมันก็ประสบปัญหานะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านปมลูซีเบลปมลูทเวลเคลตอนนี้ยังระส่ำหนักไม่หยุดยั้งแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อโอ้ยไอ้อืมมันก็ส่งลำโพงนะครับท่านผู้ชมสับปะโคงหรือว่าอะไรวะเนี่ยไอตัวปล่อยอะไรวะปล่อยยางไม่ใช่โฆษกประชาธิปัตย์นะครับท่านก็ส่งไอ้ราเมศรัตนชเวงนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็สสสอบตกอีกคนนึงแล้วโผล่มาทำไมนะเนี่ยโผล่มาปัดครับท่านคุยโวโตลั่นนะเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยส่งใครไปคุยกับทักษิณเลยคุยโวลั่นอีกแล้วนะเนี่ยไม่เคยคุยเรื่องร่วมรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยคนที่ไปคุยนะเนี่ยถ้าเกิดข่าวที่ได้มาเป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่านายเดชอิศหรือนายเฉลิมชัยศรีอ่อนแล้วนะเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้เขาไปคุยเขาไม่จำเป็นต้องมาบอกนายราเมศนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วยังไงต่อทีนี้โอ้ยก็ต้องเตรียมจับตานะครับท่านผู้ชมไม่ต้องจับยายครับท่านมีการปล่อยกระแสข่าวมาเนืองๆนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้อย่าไปเชื่อเด็ดขาดกันเลยทีเดียวหลังจากที่พรรคมีปัญหานะครับท่านข่าวนี้ก็ออกมาเว้ยเฮ้ยตอนแรกผมก็ตั้งตัวไม่ติดนะเนี่ยเชื่อไปแล้วด้วยนะครับท่านว่าอะไรเอ้ยอะไรกันวะเนี่ยประชาธิปัตย์จะไม่ส่งนายห้างตาใบห่อยี่ห้อหึลุงชวนของผมนะครับท่านผู้ชมในการลงเลือกตั้งสสทั้งสสเขตแล้วก็สสบัญชีรายชื่อนะครับท่านจะไม่ส่งนายหัวเลยนะเนี่ยอะไรประมาณนี้เพื่ออะไรวะเนี่ยออกข่าวตอนแรกนึกไม่ถึงนะครับท่านนึกไม่ออกอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วผมก็สันนิษฐานนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยหรือว่าออกมาตอนนี้เพื่อที่จะปิดข่าวถามปิดข่าวอะไรวะเนี่ยข่าวลูซีเบลนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยมันก็มั่นใจเหลือเกินนะครับท่านสำหรับบรรดาอดีตนกหวีดซึ่งตอนนี้นั้นก็ โอ้ยโดนตะเพิดนะครับไม่ใช่ลาออกจากอะไรว่าประชาธิปัตย์ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากการเลือกตั้งหัวหน้าซึ่งยากเย็นเหลือเกินไปเลยทีเดียวว่าอะไรจ้ะเนี่ยโอ้ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสอคารากสังครับท่านนายสาธิตวงศ์หนองเตยนั้นเนี่ยสสสอบตกนะครับท่านผู้ชมประจำจังหวัดตรังกันเลยทีเดียวครับท่านถ้าเกิดจำไม่ผิดนั้นเนี่ยโผล่ไม่เคยเดือดนั้นเนี่ยถามเดือดยังไงวะเดือดจะลงนะครับท่านผู้ชมและจะลงที่ว่านี้ก็คือลงสสนะครับท่านผู้ชมไอ้ไม่ใช่ลงนายกอบจอะไรประมาณนี้แล้วจะได้ไหมจ๊ะไม่แน่ใจนะครับท่านแต่แน่ใจว่าลงสสมันยังสอบตกเลยหรือแล้วเป็นแบบนี้จะได้ผือวันนี้ก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่าน เดี๋ยวต้องช่วยทุกท่านดูก่อนนะครับท่านผู้ชมสอบถามกันวุ่นเว้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยโพสต์พื้นสีดำประกาศกล้าเว้ยเฮ้ยขอยุติการนำโอ้ยก็วุ่นกันทั้งบางกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมอะไรของมันวะเนี่ยคนยิ่งน้อยๆอยู่นะครับท่านผู้ชมไอเราก็อุตส่าห์มีน้ำใจเล็กน้อยถึงปานกลางนะเนี่ยถามมึงมีน้ำใจยังไงเนี่ยเตรียมอุตส่าห์จะไปนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยกะเลยนะเนี่ยเตรียมจะฝ่านะก็ท่านถามฝ่าอะไรเนี่ยฝ่าดงสงกรานต์นะครับท่านผู้ชมกูจะต้องไปถึงม็อบให้ได้เลยอะไรประมาณนี้สุดท้ายตอนนี้หมดหวังแล้วนะครับท่านไปก็น่าจะเจอแกนนำคนอื่นๆหรือไอ้แกนนำคนอื่นๆนั้นทยอยหนีหายไปด้วยนั้นก็ไม่อาจบอกได้ก็เป็นที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมกระแสไม่ปังครับท่านทำพังทั้งบางกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยถ้าเป็นผมคงจะต้องปี๊บคุมหัวนะครับท่านผู้ชมอันนี้นึกอะไรไม่ออกเลยครับท่านก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวบ้างก็บอกให้เชื่อใจแต่ไม่เคยทำอะไรให้เชื่อเลยนะครับท่านซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากผมเห็น ภาพอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเอ๋ยแกนนำคปทนะเนี่ยยุตินะครับท่านผู้ชมการนำม็อบอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นภาพแบกข้าวสารนี่อืมทำไมมันเข้ากันแบบนี้นะเนี่ยเอ้ยอันนี้มันพรหมลิขิตหรือเปล่าวะถามยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมท่าทางนี่เหมือนเชี่ยวชาญครับท่านถ้าผมไปแบกได้ไหมอันนั้นก็น่าจะได้นะครับท่านผู้ชมแต่ได้หลังหักก่อนก็น่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจขณะเดียวกันนะครับท่านนายหมอวรงค์นั้นเนี่ยโผล่หัวกระบาลมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากท้าทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมดีเบตช่องไหนก็ได้แต่ไม่มีดีเบตนั้นเนี่ยแต่มันบอกว่าช่องไหนก็ได้อะไรประมาณนี้สุดท้ายก็ไม่สนใจมันมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยไม่รู้ว่าไม่มีที่ไปหรือเปล่านะครับท่านอ๋อมีที่ไปเว้ยม็อบคปทแต่นี้ไม่เกี่ยวกันว่าลงโผล่หัวกระบาลฉากคนแบบนี้ชัวร์ ชัวร์ไหมนะครับท่านอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นเครื่องหมายคำถามของผมเขายัดให้เยอะอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เพ้อไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องเก่าๆในอดีตอะไรประมาณนี้ครับท่านเนี่ยห่วงเหลือเกินประเทศจะเป็นอย่างนั้นห่วงเหลือเกินนั่นเนี่ยเอ้ยคนชังชาติมีเยอะหรือไม่อะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าน่าจะห่วงตัวเองก่อนนะครับท่านผู้ชมสอบตกแทบมุดดินยังไม่เจียมกันเลยทีเดียวว่มงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ตอนนี้นะครับท่านโอ้ยอันนี้ก็เป็นอดีตประชาธิปัตย์อีกคนนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ครับท่านเปลี่ยนทิศแล้วนะเนี่ยเฮ้ย เล่นพระดีกว่าเว้ยเนี่ยถามเล่นพระแบบประชาธิปัตย์คนนั้นหรือเปล่าบอกไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเล่นพระที่ว่านี้ก็คือพระพยอมครับท่านยังไงจะเนี่ยนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะครับท่านหลังจากคุยเดือดนะเนี่ยเฮ้ยทำไมไอ้ประชาธิปัตย์ทั้งหลายที่อยู่ในสภาเนี่ยไม่ปกป้องนายหัวชวนเลยเนี่ยถ้าเกิดตัวมันอยู่ในสภานะครับท่านผู้ชมเศรษฐาจะต้องมีอะไรออกนะครับท่านที่เป็นโลหิตอะไรประมาณนี้แน่เหลือเกินหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนายนิพิฏฐ์โผล่หัวกระบาลสวดพระพยอมเดือดไอ้สวดพระพยอมยับนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เรื่องอะไรวะเนี่ยนายนิพิฏฐ์ครับท่านอดีตสสพัทลุงสุดท้ายสอบตกนะครับท่านโพสต์เฟซบุ๊กกราบนมัสการหลวงพ่อพระพยอมอ๋อสงสัยพระพยอมน่าจะมาจากเรื่องนี้แน่เลยนะครับท่านอืมน่าจะมีการตั้งคำถามจากพระพยอมนะเนี่ยผู้ป่วยวิกฤตยกดัมเบลพร้อมเครื่องหมายอะไรเอ่ยแม่เกลียดจนไม่อยากให้เขาหายบ้างหรืออะไรประมาณนี้นายนิพิฏฐ์ก็อืมมาเป็นเรียงความเลยนะครับท่านผู้ชมไอเราจะอ่านก็อ่านไม่ได้ถามทำไมอ่านไม่ได้โอ้ยอ่านนายนิพิฏฐ์นี้เสร็จนะครับท่านผู้ชมพอดีเลยครับท่านพอดีกับอะไรพอดีนะครับท่านผู้ชมหมดวันไปก่อนครับท่านมันยาวไปเรียงความเลยนะครับท่านผู้ชมวัวงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโอ้ยยาวยาวเหลือเชื่อเลยนะครับท่านเพราะไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะเนี่ยตอนนี้ออกมาไม่หยุดหย่อนนะครับท่านสำหรับใครจะเนี่ยเนี่ยสำหรับบรรดาบุรพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมก็ได้แค่นี้หรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมในขณะเดียวกันครับท่านกระแสปรับครม.ตอนนี้ก็ยังคงอึกระทึกคึกโครมนะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรต่อจะเนี่ยต้องจับตามองนะครับท่านขณะเดียวกันจตุพรนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาเคยคุยโวนนะเนี่ยอย่าได้ไหมขอวอนนะเนี่ยจตุพรวอนนะเนี่ยอย่าทำให้การต่อสู้ของตัวมันเองนะเนี่ยหรือของใครก็ไม่รู้สามสิบปีต้องสูญเปล่าขอเป็นนักเล่าความจริงกูนึกว่าเล่านิทานรอวันประชาชนยกมาตรฐานตัวเองอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อเฮ้ยตอนนี้น่าจะเตรียมไปม็อบนะเนี่ยถามเพื่ออะไรเนี่ยนี่เพื่อสานต่อนะครับท่านมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยสามสิบเอ็ดมีนาตู้จตุพรฟันธงต้นเดือนเมษาการเมืองเดือดแน่ต้นเหตุอะไรวะเนี่ยการแหกดิวนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็กลางเดือนแล้วครับท่านสิบห้าแล้วนะเนี่ยมีอะไรเดือดหรือยังจ้านอกจากน้ำก็ยังไม่เห็นอะไรนะครับท่านผู้ชมกับความร้อนที่อยู่บนดวงอาทิตย์ครับท่านแต่ที่แน่ๆเย็นทันทีนะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อเข้ามาได้ก็ต้องสวัสดีท่านทั้งหลายอีกครั้งอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยจะไปม็อบก็ไม่ได้ไปแล้วนะครับท่านแล้วทีนี้ควรจะทำอย่างไรจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนนะครับท่านผู้ชมหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านสวัสดีวันปีใหม่ไทยอีกรอบนะครับท่านผู้ชมขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม